อ่ะร้องเพลงด้วยเฮ้ ระวังอยู่หน้ากระแทก
ยายยังไม่เป็นด้วย
<laughs> อย่าร้องไม่เป็นเลยเหรอ เอาฟังบ่อยๆดิ ไอ้ไม่เอาไม่เอากลางที่นอนแล้วไม่เล่นแล้ว เก็บเลยเก็บ